สาปแช่งลูกสาว ว่าอย่าให้พบเจอความสุขอีกเลยตลอดชีวิต บวกกับครั้งหนึ่ง ลีโอนาร์ดาเคยไปดูดวง และหมอดูก็ทักเธอว่า เธอจะต้องสูญเสียลูกๆทั้งหมด ตั้งแต่พวกเขายังเด็ก และนั่นก็เป็นชนวนเหตุที่ทำให้ลีโอนาร์ดาเชื่อเรื่องโชคลางและไสยศาสตร์ ชีวิตหลังแต่งงานของเธอก็ไม่ได้สุขสบายนัก พอเธอย้ายไปอยู่ย่านลอรี่ สามีของเธอประสบปัญหาการเงินอย่างหนัก รายได้ไม่พอเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัว และด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ทำให้ลีโอนาร์ดาได้ก่อคดีฉ้อโกง จนกระทั่งเธอถูกตำรวจจับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด และถูกสั่งจำคุกในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หลังจากถูกปล่อยตัว สามีได้พาเธอและลูกๆไปอยู่ที่เมืองลาเชโดเนีย พอพวกเขาลงหลักปักฐานสร้างบ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่นได้สักพัก